สบายดีสำหรับคลิปนี้มาพบกับพันธวีอีกเส้นเก่าเส้นเคยาสำหรับคลิปนี้พันธวีจะมานำพาทุกท่านเปลี่ยนภาพพื้นหลังเดสก์ท็อปของคอมพิวเตอร์แบบง,งา่ายง่ายโดยตรงเอาบอตองใส่เวลาดูแลเข้ากันอย่างเอาผู้เข้าเองมาโชว์หน้าหน้าเดสก์ท็อปคอมพิวเตอร์หรืออยากได้ผู้แฟนมาโชว์หรืออยากได้หู้ครอบครัออคว หรือไดๆบู๊ทำทิวทัศนธรรมศาสตร์เฮาก็สามารถเตรียมอูปักไว้ในคอมพิวเตอร์เฮาก็สามารถมาติดตั้งเปลี่ยนอูปักได้ต,ตามความต้องการเนาะได้ตามความต้องการเฮาสามารถเปลี่ยนได้ตามความต้องการเนาะมาฮัปลูขั้นตอนการเปลี่ยนพื้นหลังเดสท็อปง่ายๆนั่นกันเลยก่อนจะไปฮัปลูขั้นตอน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อบอกผ่าข้อมูลดีๆจากพันธวีก่อนอื่นมดเข้ากับขามาทีหนาเดสท็อปเขาขามาแล้วเข้าต้องการจะจะเปลี่ยนผ่าพื้นหลังเ้าบมเ้าบมักผ่าพื้นหลังแบบนี้ห้าบมักแบบนี้เ้าก็มาคลิกขว้คลิกขว้เขา p f e r s i o n a l Life คลิกเข้ามาปุ๊บลังงาจนั้นดี ถ้าเฮาบอตองการหูกผาาอยู่ในนี้เฮาบอตองการผูผาาในนี้เฮาก็สมัครไปเลือกผูกผ้าที่เฮ้าเกยมไว้แล้วในคอมพิวเตอร์ก็คือมเข่าที่เปลติคคำว่าปุ๊บเขาก็มาเลือกหาผูกที่เฮ้าที่เฮาต้องการจะใส่ที่เฮาต้องการจะใส่ถามว่าเฮาเห็นแล้วเฮาก็ติ๊กปุ๊บเลย ปัิควาว่าโคดพิกเจอร์โค่พิกเจอร์ออรติค่ะปึ๊บหนูก็จะได้รูปมากแบบนี้จะได้รูปมากแบบนี้หลังจากน,นี้เขาก็มาเลือกว่าเขาต้องการจะจะให้รูปมันโชคแบบไหนดังนี้เหามาเลือกว่าจะเอาตัวนี้บอกหรือแบบนี้หรือแบบนี้บอก ค children, so ืนกับความต้องการหรือแบบนี้เอาคืนกับความต้องการของเขาว่าเขาจะเอาแบบแบบใดหรือแบบนี้ก่เขาสามารถสามารถเลือกได้ตามความเหมาะเหมาะสมเนาะเลือกได้ตามความเหมาะสมหรือถ้าเขาต้องการเอาไรไรปุ๊บในจุดนี้เขาก็สามารถเนาะสามารถปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนได้เขาก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ในช่วงนี้ สามารรถปับเปลี่ยนได้หลังจากนั้นเขามาเบิ่งว่าผูกภาก็บสีเป็นมันี้เขาก็เสียด้มากแบบนี้เป็นผูกเัาเนาะอันนี้เป็นภาพพื้นหลังเดสท็อปในการเปลี่ยนภาพพื้นหลังเดสท็อปแต่ถ้าเขามาตองการนี่เขาก็สามารถเขาไปเปลี่ยนมัเนาะเขาก็สามารถไปเปลี่ยนมันไม่ได้ขามาใชเขามาคลิกขวขาเขมาเพอร์เชนอลไลท์ขมาเพอร์เชนอลไลท์แล้วนะครับมข้า,มา,ขาวที่บราว์ แล้วหจากน่้ให้เราก็มาเลือกช่องเราเลือกช่องทีเฮาต้องการอยากจะผู้ผาที่เฮาปะกรรีเฮามาตบงนี้ที่ขึ้ปุ๊บนะหลัจงจากนั้นเด็ก็ถืที่ว่าไร้ก็ปิดออกปุ๊บก็บจะได้มากแบบนี้นะในช่วงน,นี้ก็จะได้มากแบบนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ ก็อ,อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามตัวประ่าคลิปข้อมูลดีๆเทคนิคการทำใสคอมพิเวตอร์จากปันธวีและพบกับปันธวีใหม่ในคลิปหนะ้าสำหรับวันนี้สบายดี